ยาวจริงเลย ยายเล็กคนสวยป้าชนา ขอบคุณป้าชนาด้วยนะคะ โอ้ย มันจะเป็นอีท่าไหนเนาะ อืม ทุกครั้งนะ บางครั้งอะย่าใส่ เผลอไปใส่น้ำเยอะนะ มันจะไม่อร่อย ครั้งนี้ใส่น้ำน้อยโอเคอยู่ <laughs> แดงเอามาให้ดูใช่ไหม แตงเอามาให้ดูใช่ไหม อ๋อ ไม่ นี่นี่นี่ เดี๋ยวย่าจะผ่า <laughs> เดี๋ยวจะว่าเอาแตงมาโชว์ เดี๋ยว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 ย่าจะผ่า แป๊บ นี่ อุ้ย สุกน่ากินมาก ดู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 น้องหมื่นน้องหมื่นน้องหมื่น แตงแตงแตง น่ากินไหม เดี๋ยว ใส่ขยะก่อน เอา เอานี้ใส่ขยะก่อน นั่นเป็น <laughs> เดี๋ยวกันนะ พอดีมีขยะอยู่พอดีเลย เนี่ยก็นอนคิดแล้วคิดอีกนะ ว่าจะขึ้นดีไม่ขึ้นดีหรืออะไร โอ้ย มัน มันก็มีวันที่แบบขยันแล้วก็มีวันที่แบบไม่ขยันด้วยนะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี รอบนอก ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามา ให้กำลังใจนะคะ มานี่มานี่ แจก แจกแตงไทยคนละชิ้นละชิ้นมานะ ชิมก้อนมา ขอบคุณมากนะคะน้อง ขอบคุณยาย ขอบคุณคำปอน มาค่ะ มาค่ะ อ๋อ เห็นแล้ว เห็นแล้วน้อง ที่อะไรนะ ที่เขาบอกหนังสั้นเนี่ย ย่าเห็นละ มันขึ้นอยู่ แต่เราไม่ได้ใส่ใจไง <laughs> เราไม่ได้ใส่ใจตรงนั้น มาน้องหมื่น น้องหมื่น โอ๊ย แตงน่ากิน เดี๋ยวก่อนเช็ดมือก่อนนะ <laughs> สดาว คุณสดาว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ขอบคุณมากค่ะ นี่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  แตง แตง อุ๊ย วันนี้แตงลูกนี้ แหม พอจะเอามา พอจะเอามาออก อันนี้หน่อย อุ๊ย สวยจ้ะ <laughs> อืม เมื่อกี้อะ เมื่อกี้ลูกที่เมื่อกี้ที่ย่าหั่นอะ ลูกไม่สวย อืม ย่าจะกินเผื่อนะน้องหมื่น น้องหมื่นย่าจะกินเผื่อนะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณสิบห้าล้านดวงใจ ขอบคุณเพื่อนๆที่แวะมาให้กำลังใจนะคะ นี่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  อุ๊ย ย่าก็ไม่เคยกินออกกล้องสักทีเด้อ <laughs> ไม่ค่อยได้กินออกกล้อง อายเขา นี่ขนาดอาย <laughs> ขนาดอายนะเนี่ย มามามา มากินมาม่า ย่ากดไฮไลท์เป็นไหม นี่ไง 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 กดทีเดียวใช่ไหม กดทีเดียว กดทีเดียวแล้วก็ปล่อยเลยใช่ไหม อุ๊ย เดี๋ยวก่อน <laughs> ทำเป็นไหม ที่ว่ากดสี่เหลี่ยมตรงที่ว่าใต้ใต้ไมค์ใช่ไหม ใต้ไมค์เราเรากดตรงนี้จิ้มทีเดียวใช่ไหม จิ้มทีเดียวแล้วแล้วเราก็ปล่อยเลยใช่ไหมใช่ไหมคุณเก๋ น้องพรสวัสดีค่ะ เราจะเอาช่วงไหน ก็กดช่วงนั้นอ๋อโอเคขอบคุณสวัสดีค่ะพรพรสวัสดีค่ะ น้องพรขอบคุณมากนะคะ ย่าก็จะเราเราอยู่แต่หลังไมค์นะแต่ไม่ค่อยโชว์นะ <laughs> นี่ค่ะ อืมอืม มามาน้องพรน้องพรย่าเอาถั่วฝักโอ้ยไม่มีถั่วฝักยาวนะลืมไปบินไปเอาถั่วฝักยาวที่บ้านน้องพรมา อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวย่าจะจิ้มหนึ่งทีนะย่าจะเอาช่วงนี้เนี่ยเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวย่า <laughs> ก่อน เดี๋ยวย่าจะเอาสักช่วงหนึ่ง ก่อนนะ นี่นะคะ ทำไปเดี๋ยวก็ชินค่ะย่า